ต่อมาครับหัวข้อที่3แล้วเร็วมากถูกไหมเร็วมากเพราะว่าหัวข้อที่2มันน้อยครับน้องพันธะโลหะมีนิดเดียวข้อสอบก็ไม่ค่อยออกช่างมันครับน้อง ก็มันไม่ค่อยออกอ่ะ ถูกไหมเราไปสนใจทำไมนะพี่บอกเลยว่าเนื้อหาบางอย่างนะพี่ตัดออกเพราะว่า เราแทบไม่เรียน เราแทบไม่เรียนพี่ก็เลยตัดออกไปบ้างนะครับอ่ะต่อมาสู่หัวข้อที่3กันคือเรื่องของพันธะไอออนิก อ๋อพันธะไอออนิก ผลซิรู้อะไรบ้าง รู้อะไรบ้างจากพันธะไอออนิก พันธะไอออนิกรู้อะไรบ้างพันธะไอออนิกเนี่ยเขาบอกว่าไงครับ เกิดจากแรงดึงดูดของประจุไฟฟ้าระหว่างประจุไฟฟ้าอะไร ประจุบวกกับประจุ ลบจำได้ไหมพี่บอกว่าพันธะไอออนิกเกิดจากไอออนถูกไหมเพราะมันชื่อไอออนิกอะไอออนิกก็คือไอออนถูกไหมไอออนจับกันไอออนที่จับกันได้ก็คือไอออนบวกกับไอออนลบถูกไหม บวกบวกมันจับกันได้ไหมล่ะ ก็ไม่ได้ลบลบจับกันได้ไหมก็ไม่ได้มันต้องเป็นบวกลบถูกต้องไหม ซึ่งเกิดจากการแรงดูดระหว่างประจุไฟฟ้าบวกกับลบ เห็นเนาะซึ่งส่วนใหญ่น่ะมักเกิดจากธาตุที่เป็นครับ โลหะกับอโลหะมารวมกันถูกต้องไหม ข้อสังเกตง่ายๆเนี่ยของธาตุไอออนิกเนี่ยคือพวกโลหะกับโลหะมารวมกันแต่ก็ไม่ 100% ถูกต้องไหมครับน้องเช่นอะไรครับ เช่นโซเดียมคลอไรด์น่ะไอออนิก แมกนีเซียมคลอไรด์ก็ไอออนิก แคลเซียมออกไซด์ก็ไอออนิกเห็นไหม พวกนี้คือสารประกอบไอออนิกทั้งนั้นเลย นะครับ ซึ่งการเกิดพันธะไอออนิกเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่อะตอม โลหะกับอโลหะมาจับกันครับน้องโดยการจับกันเนี่ยครับน้องแน่นอนว่าเรายึดหลักเลยครับ กฎออกเตตถูกไหมกฎออกเตต จำได้ไหมเรายึดหลักกฎออกเตตเพราะว่าอะไรครับ ยังไงต้องเป็นใช่ไหมครับ หลักครบ8ถูกต้องปะ ไออะตอมของโลหะน่ะมันเสถียรไหมครับน้อง ไม่เสถียรพอมันไม่เสถียรครับน้องอะตอมโลหะต้องทำไงครับถึงจะเสถียร ไออะตอมโลหะน่ะทำไงเพื่อให้มันเสถียรมันก็ทำการสิ่งที่เรียกว่า จ่ายอิเล็กตรอนของน้องคือให้อิเล็กตรอนออกไป ทำให้มันกลายเป็น ไอออนบวก ซึ่งพอเป็นไอออนปุ๊บเสถียรยังเสถียรแล้ว ถูกต้องไหมเช่นโซเดียมเนี่ยตอนแรกโซเดียมไม่เสถียรสิ่งที่มันทำคือจ่ายอิเล็กตรอนออกไปกลายเป็นโซเดียมไอออนเสถียรยัง เสถียรแล้ว ส่วนอะตอมอโลหะครับน้องมันเสถียรไหมครับน้องมันก็ไม่เสถียรถูกต้องไหม ไม่เสถียร พอไม่เสถียรสิ่งที่อะตอมอโลหะที่มันทำเลยนะครับมันก็จะไปรับอิเล็กตรอนกลายเป็นไอออน ลบ ยกอย่างเช่นคลอรีนคลอรีนนะไม่เสถียรถูกต้องไหมมันเลยรับอิเล็กตรอนมากลายเป็นคลอไรด์เห็นปะก็จะเสถียร ถูกไหม เสถียร เห็นเนาะอ่ะเห็นไหม พวกอะตอมโลหะกับอะโลหะเนี่ยพวกมันไม่เสถียรอยู่แล้วสิ่งที่มันทำก็นะครับจากไม่เสถียรมันต้องเปลี่ยนให้มันเป็นเสถียรซึ่งการเปลี่ยนมันก็คือถ้าเป็นโลหะต้องจ่ายอิเล็กตรอนกลายเป็นไอออนบวกอะโลหะก็ต้องรับอิเล็กตรอนกลายเป็นไอออนลบ พอมันกลายเป็นไอออนปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ มันเกิดประจุเกิดขึ้นแน่นอนว่า ในธรรมชาติมันไม่ชอบเป็นกลางไฟฟ้าหรอกเสถียรก็จริงแหละแต่มันไม่ชอบเป็นกลางไฟฟ้าธรรมชาติอ่ะมันก็เลยเอาบวกลบมาจับกันจนเกิดเป็นสารประกอบไอออนิก นะพันธะ ไอออนิกเกิดเป็นสารประกอบพันธะไอออนิกเกิดขึ้นครับคือพันธะไอออนิกก็คือเอาบวกกับลบมาจับกัน อันนี้เรียกว่าพันธะเลยครับ ไอออนิก เช่นโซเดียมคลอไรด์ก็เป็นโซเดียมคลอไรด์เกิดจากอะไรครับโซเดียมเป็นบวกคลอไรด์เป็นลบจับกันนั่นเอง โอเคเนาะ ซึ่ง นะครับอันนี้ก็คือการเกิดของพันธะไอออนิกนะครับ ก็หลักๆนะน้องก็ดูว่าถ้าเป็นโลหะอโลหะจับกันก็พอได้แล้วนะครับแต่ว่าก็ระวังให้ดีมันก็จะมีพวกที่ยกเว้นถูกไหมครับน้องพวกยกเว้นก็เช่นอะไรครับ แบเรียมคลอไรด์ถูกไหม อะไรอีกอะอลูมิเนียมคลอไรด์ถูกไหมอลูมิเนียม Al 2 Cl 6ก็ใช่ถูกไหม SnCl เท่าไหร่อะ Cl 4ป่ะ ไม่แน่ใจ ใช่พวกนี้ก็ใช่ ก็ตัวยกเว้นก็หลักๆก็ประมาณนี้ถูกไหมอันนี้แบเรียมคลอไรด์มันเป็นกึ่งโลหะแล้วอันที่ไม่เขียนแล้วกันนะครับ เนี่ยหลักๆก็ประมาณนี้ถูกต้องป่ะพวกที่เป็นโลหะจับกับอโลหะแล้วก็จะเป็นนะครับ เป็น โคเวเลนต์ถูกป่ะอีพวกนี้เป็นโคเวเลนต์ครับน้อง เห็นครับ อ่ะพวกนี้ก็จะเป็นโคเวเลนต์ มา ซึ่งคุณสมบัติของสารประกอบไอออนิกครับน้องอ๋อพี่พูดก่อนไอออนิกเนี่ยเห็นไหมดูรูปทางซ้ายมือทางซ้ายมือน่ะมันคือโซเดียม metal ถูกไหมก็คือโลหะโซเดียมใช่ไหมครับน้องโลหะโซเดียมเนี่ยเขาก็ทำครับเอามาทำกับแก๊สคลอรีนอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเขาบอกว่าโลหะโซเดียมมันก็จะให้อิเล็กตรอนกับแก๊สคลอรีนถูกต้องไหมเพราะมันคือโลหะถูกปะโลหะชอบให้อะโลหะก็ชอบ รับก็เลยเป็นอะโลหะเลยกลายเป็นไอออน ลบ โลหะก็เลยกลายเป็นนะครับไอออน ไอออนบวกจำได้ไหมไอออนบวกเรียกว่าแคตไอออนไอออนแมวนะครับ ส่วนไอออนลบก็คือแอนไอออนครับบวกลบก็จะจับกันเกิดเป็นโซเดียมคลอไรด์แล้วน้องครับสารประกอบไอออนิกเนี่ยมันจับกันไงนะมันไม่ได้จับกันเป็นโซเดียมขีด Cl ถูกไหมไม่ใช่น้องครับกาเลยครับน้องมันไม่จับเป็นโซเดียมขีด Cl มันคือเอาประจุบวกของโซเดียมกับ Cl จับกันแต่การจับกันไม่ได้จับกันแค่2คนถูกไหมมันจะจับกันเป็นสิ่งที่เรียกว่า ผลึกถูกไหมมันจะจับกันเป็นผลึกครับน้อง เห็นปะมันก็จะจับบวกลบบวกลบต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยเรียกว่าจับกันเป็นแบบผลึก เห็นเนาะ จับกันเป็นโครงสร้างผลึก เห็นนะครับ จับเป็นโครงสร้างผลึกนี่คือสารประกอบไอออนิกนะครับซึ่งเวลาเราเขียนน่ะเราเขียนเป็นโซเดียมคลอไรด์ถูกปะเพราะแน่นอนว่าโอเคในก้อนก้อนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีโซเดียมหลายล้านตัวคลอรีนก็หลายล้านตัวแต่ว่าหลักๆคือมันเกิดจากการที่โซเดียมกับคลอไรด์จับกันก็เลยเป็นสูตรอย่างง่ายถูกไหม ไอออนิกจะมีเฉพาะสูตรอย่างง่ายเขียนเนาะไม่มีสูตรโมเลกุลโทษที่เป็นสูตรโมเลกุลก็จะเป็นแค่พันธะโคเวเลนต์จำได้ปะเขียนเนาะ มาซึ่งคุณสมบัติของสารประกอบพันธะไอออนิกเนี่ยครับน้อง หลักๆเนี่ยน้องครับพันธะไอออนิกแข็งแรงไหม แข็งแรงแข็งแรงรองจากพันธะโลหะถูกไหมกับโครงผลึกร่างตาข่ายต้องไหมครับน้อง ไอออนิกเนี่ยแข็งแรงรองมาเพราะว่าการจับกันของมันอ่ะจับกันด้วยประจุไฟฟ้าไงมันเลยแข็งแรงก็แข็งแรงอยู่แข็งแรงกว่าโคเวเลนต์เยอะ โอเคไหมมันแข็งแรงกว่าโคเวเลนต์เยอะครับน้องแต่ก็ไม่เท่าโลหะเพราะมันจับกันแบบหลวมๆโอเคเนาะมันจับกันแบบหลวมๆไม่แนบชิดสนิทเหมือนแฟนใช่ไหมจับ แบบ หลวมๆ จับแบบหลวมๆเหมือนเพื่อนแต่ก็ไม่ใช่เพื่อนเห็นปะเหมือนเพื่อนแต่ก็ไม่ใช่เพื่อนเหมือนแฟนแต่ก็ไม่ใช่แฟน ก็จับหลวมๆไงอันนั้นเขาแนบชิดสนิทเหมือนแฟนถูกต้องปะพันธะโลหะอันนี้ก็หลวมๆเห็นเนาะหลวมๆไปเพราะมันหลวมๆเนี่ยครับน้องสิ่งเกิดขึ้นคืออะไรครับ จุดเดือดจุดเหลวก็จะไม่สูงมาก ไม่สูงเท่าโลหะ ไม่สูงมากก็ไม่ใช่คือจุดเดือดจุดเหลวก็สูงมากครับน้องแต่ต่ำกว่าพันธะโลหะเพราะประจุห่างกันมากกว่าเนาะมันจับแบบหลวมๆ ครับ และ พันธะไอออนิกพี่บอกแล้วใช่ไหมครับจะไม่นำไฟฟ้า โซเดียมคลอไรด์เนี่ยถ้าน้องเอาเนี่ยเราไปต่อกับสายไฟเนี่ยไม่นำไฟฟ้าแต่ที่นำคือน้องต้องเอาเกลือไป ละลายน้ำหรือทำให้มันหลอมเหลวครับน้องอันนั้นละลายเห็นไหมพี่อธิบายไปแล้วครับและไอออนิกครับน้องดอกจันไว้เลยครับน้องไอออนิกเนี่ยถ้าโดนแรงกระทำเนี่ยจะ แตกได้ไม่เหมือนโลหะโลหะเนี่ยทุบไปปุ๊บเนี่ยอาจจะไม่แตกถ้าน้องไม่ทุบแรงไป มันจะแค่บุบแต่ไอออนิกไม่มีคำว่าบุบครับน้องแตกอย่างเดียวเห็นปะเพราะไอออนิกเนี่ยมันเปราะครับน้อง มันเปราะ โอเคเนาะเพราะมันเกิดจากไอออนบวกไอออนลบจับกันแบบหลวมๆถูกปะจับกันแบบหลวมๆเพราะจับกันแบบหลวมๆเนี่ยพอเขาทุบไปปุ๊บเนี่ยสิ่งเกิดขึ้นคือไอออนจากบวกลบเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันเคลื่อนครับน้องน้องเห็นไหมมันเคลื่อน พอมันเคลื่อนปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร บวกกับบวกเจอกันลบกับลบเจอกันบวกบวกเจอกันสิ่งที่เกิดขึ้นครับมันก็ผลักกันสิพอผลักกันก็เลยทำให้นะครับ crack ก็คือ แตก อ๋อเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเอาอะไรมาทุบสารประกอบผลึกไอออนิกเนี่ย แตกครับน้องมันจะแตกหักได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือ สมบัติทั่วไปของพันธะ ไอออนิกครับน้อง นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปต่อกันเรื่องของการอ่านชื่อสารประกอบไอออนิก